BNK48 นะคุณผู้ชมเมื่อล่าสุดนะครับทางเพจนะครับของวง BNK48 นะครับวันที่ 1 ตุลาคมนะครับเขานะครับได้ลงภาพการแสดงนะครับแล้วก็เขานะครับได้ประกาศว่าหนึ่งในสมาชิกอย่างสาวโมบายพิมรภัสนะครับประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 นะครับโดยโมบายนะครับจะทำกิจกรรมถึงช่วงปลายเดือนธันวาคม 2022 นี้นะคุณผู้ชมสำหรับการแสดง stage จบการศึกษานะครับจะประกาศให้ทราบอีกครั้งในภายหลังนะครับสำหรับใครที่จำผลงานของสาวโมบายได้นะก็ถ้าย้อนกลับไปนะผลงานนะครับก็เธอนะครับได้รับตำแหน่งเป็น center เพลงฮิตของวงของเพลงคุกกี้เสี่ยงทายในตอนนั้นนะก็สามารถไปดูกันได้มาซึ่งเธอคือน่ารักนะแล้วก็เป็นขวัญใจของชาวโอตานะคุณผู้ชมไม่จบเพียงแค่นี้นะคุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ทำเอาแฟนๆเหมือนกับว่าเสียดายไปทำกันนะครับก็คือเมื่ออีกหนึ่งสาวนะครับอย่างสาวไข่มุก
อืม จ้ะ
BNK นะครับก็ได้ประกาศจบการศึกษาเช่นกันนะครับใน stage วันเกิดของตัวเองครับคุณผู้ชมจะทำกิจกรรมถึงปลายเดือนธันวาคม 2022 แสดง stage การศึกษาเนี่ยจะประกาศให้ทราบอีกครั้งภายหลังเช่นกันนะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นอีกสองสาวนะที่หลายๆคนเชื่อว่าเสียดายนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือทั้งน่ารักแล้วก็มีผลงานออกมาก็คือหลายผลงานนะทำเอาแบบว่าเป็นขวัญใจของชาวโอตะนะครับยังไงก็ติดตามผลงานของทั้งคู่กันได้หลังจากนี้เชื่อว่ามีอีกมากมายคุณผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอนครับ
อืม วันนี้